กาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิจเกษตรบ้านนามาแล้วครับผม ครับหลังจากไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วครับผมจักยากอีหยังนะครับก็ไม่ได้ลงไม่ได้มีเวลาตัดต่อแล้วนะครับกำลังยากนะครับผมจักงานประจำจักงานไอ้ ส่วนโตนะครับผมวันนี้ก็ได้โอกาสดีครับฝนสิตกมาแล้วครับ ฝนปล่อยๆมานะครับผม กับอาสิมาใส่อัน ปุ๋ยหญ้านะครับผม ครับมันนี่ก็สิใส่เป็นปุ๋ยเคมีนะครับเป็นปุ๋ย 4600 นะครับ พอดีมีอยู่แปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับแปลงที่มันกำลังสิพอใส่ปุ๋ยนะครับ แปลงนี้ก็ใส่ไปแล้วนะครับผมหมู่บ้านนะครับ มันนี้ก็เลยจะพาพี่น้องมาใส่อีกงานหนึ่งนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับ ยังบ่ทันได้ใส่นะครับหลังจากตัดไป ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วครับบาน เพิ่นพร้อมสิใส่ปุ๋ยแล้วนะครับผม นะครับกำลังเขียวกันนะครับแต่งานนี้บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยนะครับผม เพิ่นถอดยอดออกมาแล้วก็สิใส่ปุ๋ยให้เพิ่นให้มันเรียบร้อยนะครับผม กับงานนี้นะครับงานนี้ตัดไปอาทิตย์ก่อนก็ใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าเพิ่นเริ่มแตก ยอดอ่อนแล้วนะครับแตกต้นไม้แล้วนะครับผม ซ้ำนี่นะครับกำลังใส่ปุ๋ยดีนะครับผม นี่นะครับผม ใส่ปุ๋ยอาจจะใส่ ไอ้ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้สิพามาใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผมพอดีว่าสุดก่อนใส่อินทรีย์ไปแล้วนะครับก็คือใส่พวกขี้ไก่สีหยังไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยกสิพาพี่น้องมาใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับผม ครับไปเอาปุ๋ยมาใส่กันเลยครับผมวันนี้ ตามมาครับผม ปุ๋ยนี่ก็ใส่ งานละคุนะครับไรละคุนะครับ ประมาณ10 โลนะครับผมต่องานนะครับตัวนี้ใส่ไปแล้วนะครับกำลังงามลมลาดฟ้าแล้วครับตัวนี้ประมาณเดือนเมษายนนะครับ พร้อมจำหน่ายนะครับกันสนใจก็ ติดต่อมาทาง YouTube เลยก็ได้หรือว่าจะติดตามทาง Facebook ไลน์ก็ได้นะครับ Facebook กะไอ้กิติเชษสามิล่านะครับผม ไอ้ไลน์กะ คิตตี้วายนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในใต้คลิปให้นะครับผม ทั้ง Facebook ทั้งไลน์นะครับ มาใส่ปุ๋ยกันปุ๋ยนะครับผมจะใส่ มาในกันนะครับผม เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับหรืออัน ปุ๋ยสูตร 4600 นะครับ ครับนี่ก็เป็นปุ๋ยของห้านะครับผม ใส่ประมาณนี้นะครับงานหนึ่งนะครับผม ไปใส่กันนะครับใส่งานนั้นนะครับผม งานที่ห้องบ่ท่านได้ใส่กันนะครับ ใส่ซ้ำนี่กับพ่อนะครับใส่สลับกันกับปุ๋ยไออินทรีย์นะครับพวกขี้ไก่ งัวนะครับผม ตัวนี้ก็ใส่แล้วนะครับเริ่มเขียวแล้วนะครับผม ใครมาใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมมาใส่จะดีกว่านะครับเป็นการบำรุงห้านะครับขนาดห้ายังกินข้าวบำรุงเจ้าของนะครับ กินข้าวกินอาหารเสริมนะครับ กามาบ้านกันเลยครับผม บ้านให้ทั่วแปลงเลยนะครับบ้านนั่งบางนะครับผม หว่านไปเลยนะครับ เพื่อให้มันงามนะครับผม หว่านบางๆนะครับ หว่านแล้วก็สูบน้ำใส่นะครับผม ยังดีนะครับ แต่ว่ามันนี่น่าจะละลายปุ๋ยได้อยู่ครับ พอดีฝนมันตกนะครับ หว่านไปเรื่อยๆนะครับผม กำลังพร้อมเกิดแล้ว กำลังจะงามแล้วนะครับผม อัตราใส่ก็ประมาณ 10 กิโลต่องานนะครับผม ใส่แล้วก็สูบน้ำใส่นะครับ โอเค ยังไงก็ฝากติดตามกอกิตเกษตรบ้านนานะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตงานนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยนี่ว่าไอ้จักอาทิตย์หนึ่งเพิ่นสิเขียวส่ำใดนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับผม ฝากติดตามกอกิตเกษตรบ้านนานะครับ กดไลค์กดแชร์ ไอ้สาระทางการเกษตรนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ